มาดูกันให้ชัดๆเลยดีกว่านะคะว่าการจัดตั้งรัฐบาลของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ที่เขาจับมือกันกับทางพรรคเพื่อไทย
ฮะ
ตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งใครๆก็มองว่าเพื่อไทยต้องแลนสไลด์แต่พอผลมันออกมาไม่ใช่แบบนั้นกลายเป็นว่าตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งยืนยันนะคะว่าเพื่อไทยไม่ตั้งรัฐบาลแข่งกันกับคุณพิธาและจะโหวตคุณพิธาเป็นนายกด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะยังไม่ลงตัวนั่นก็คือการจัดสรรว่าใครจะดูแลกระทรวงไหนของประเทศเรา
ต้องเป็นแบบนั้น
เริ่มต้นที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดูก็รู้ยืนตรงกลางตรงนี้คุณพิ
ฮะ
อืม
ธาต้องได้นั่งอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าถามในซุ้มเสียงของบุคคลที่เตรียมจะโหวตให้คุณพิธานั่งนายกรัฐมนตรีและตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าคุณพิธาจะควบตำแหน่งกลาโหมด้วยซ้ำไป
ใช่เมื่อวานนี้เป็นงั้น
เมื่อวานนี้พี่ต้นรายงานเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้ข่าวล่าสุดออกมาว่าไม่ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะให้คุณพิธาที่นั่งรัฐมนตรีนั่งควบกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ฮะ นายกควบต่างประเทศเห
อืม
ถูกต้องเคยมีไหม
รอ ไม่เคยเห็นน่ะ
บ้านเราเคยมีไหม
ว่าไม่มีนะ
ปกติเห็นนายกคุมทหารคุมตำรวจคุมกองทัพ
ต้องคุมความมั่นคงเพื่อความอุ่นใจ
เออ
แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่แล้วค่ะที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยมุมมองของพรรคเพื่อไทยเขามองแบบนี้ค่ะทุกคนเขามองว่าที่อยากนั่งคุมกระทรวงการต่างประเทศด้วยเพราะว่า8
เหรอ
ปีที่ผ่านมานานาชาติมองเรายังไงอะ
อืม
ไม่มอง
<laughs>
ไม่ได้มองเราเลย
<chuckles> ไม่ค่อยอยากคุยด้วยเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีบทบาทในสายตาชาวโลกก็เลยตั้งใจว่าจะเอาความรู้ความสามารถแล้วก็การใช้ทักษะภาษาแบบเนทีฟเจ้าของภาษาพูดปุ๊บตอบปั๊บไม่ต้องมีคนแปลเนี่ยเพื่อเป็นการบอกให้โลกได้รู้ว่าไทยแลนด์อยู่ตรงนี้
เออ อืม
นโยบายบ้านเรากำลังจะก้าวไปออกจากประเทศกำลังพัฒนาไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะก็เลยอยากที่จะนั่งเก้าอี้นี้ควบอยู่ด้วยเลยมีแนวโน้มค่ะว่าถ้าคุณพิธานั่งควบต่างประเทศแทนกลาโหมอาจจะไปหาคนที่มีความเหมาะสมและเป็นที่ยอมรับของคนในกองทัพมานั่งแทนคุณว่าใคร
ในพรรคมีเหรอ
ไม่รู้นะแต่คนเชียร์อยู่คนหนึ่ง
อืม
ใคร
ป๋า
ป่าเนาะ
เสรี
อ๋อเหรอ
อ๋อป้าเสรี
เออ
มีคนเชียร์
แต่เขาเป็นตำรวจนะ
ก็นี่มีคนเชียร์ไงมีคนแค่เชียร์อย่างเดียวไงก็เลยคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะให้ใครมานั่งแทนเก้าอี้นี้เดี๋ยว
อ๋อ
อืม
รอดูก็แล้วกันความมั่นคงนี่เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะคะคุณผู้ชมส่วนตำแหน่งมหาดไทยค่ะอันนี้ไม่ผิดโผ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนั่งตรงนี้แน่ๆเพราะว่าจะผลักดันนโยบายการกระจายอำนาจแล้วก็นโยบายที่มีว่า ทุกจังหวัดอยากให้เลือกผู้ว่าเป็นของตัวเอง
อืม
ไม่ต้องมาจากการแต่งตั้งเดี๋ยวก็ย้ายอีกแล้วย้ายอีกแล้วชอบใครทำเพื่อใครเป็นคนในพื้นที่นั้นจริงๆก็ให้เลือกกันเองอันนี้ก็จะให้เป็นไปตามรถแมพนะคะในขณะที่กระทรวงการคลังชื่อเดิมยังอยู่เหมือนเดิมค่ะคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลนะคะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคก็จะนั่งคุมกระทรวงการคลังในขณะที่ DES นะคะก็จะวางตัวคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิว่าที่สสบัญชีรายชื่อที่13ของพรรคเนี่ยมาดูแลให้แล้วก้าวไกลก็ยังจะขอเก้าอี้แรงงานกับศึกษาธิการมาดูแลเองด้วยเพราะว่าตั้งใจที่จะปรับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
อืม ครับ
รวมไปถึงปฏิรูประบบของการศึกษาแต่มันยังไม่มีรายชื่อออกมาว่าจะเป็นใครนะ
เออเป็นตั้งเป็นตุ๊กตาเอาไว้ก่อน
อ่า
เอาไว้ก่อนว่าอยากจะให้อยู่ในการดูแลของพรรคก้าวไกลกระทรวงศึกษาเนี่ยมีคนเชียร์ไอติม
ฮะ
แต่อายุยังน้อยอยู่เลยอะ
เออ
เออ
อาจจะไปเป็นรองหรือว่ายังไง
แล้วตำแหน่ง
ช่วยเหรอ
เดี๋ยวว่ากันอีกที
รัฐมนตรีเขามีอายุขั้นต่ำ
ม
มี
เนาะ
ีอายุขั้นต่ำ
35นะ
ใช่แล้วไอติมก็ยังไม่ถึงไง
ใช่ยังไม่ถึง
อืม
อืม
ตรงนั้นนะคะอ่ะส่วนพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยค่ะก็ยังคงยึดเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นพลังงานคมนาคมพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คาดว่าน่าจะวางคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะแกนนำพรรคเพื่อไทยให้ช่วยดูแล
อืม
คนนี้ชัดมากของเพื่อไทยชัดสุดตั้งแต่ก่อนเลย
เอ๊ะเขาเป็น
ยังไงก็นั่งตรงนี้อยู่แหละ
อดีตรัฐมนตรียุติธรรมใช่ไหม
ใช่ฮะจากรัฐบาลของลุงตู่อ่ะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามาตามความเหมาะสมอะนะความถนัดถนีเนี่ย
อ่า โพล้านตัว
เออ
แหละก็ต้องยกให้ท่านตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมส่วนรัฐมนตรีอุตสาหกรรมกับสาธารณสุขที่เพื่อไทยก็อยากได้เก้าอี้นี้เหมือนกันเพราะว่าเขาอยากจะต่อยอด30 บาทรักษาทุกโรค
อืม
อืม
คำนี้นี่เริ่มต้นมาจากคุณทักษิณเลยไหม
ใช่ใช่ยุคนู้นเลยอ่ะไทยไทยรักไทยเนาะ
ใช่ป่ะ
แล้วก็ยังใช้อยู่เนาะ
ก็เลยอยากจะสานต่อใช่
อ๋อเออเออเออ
อืม
ก็เลยอยากจะขอเก้าอี้นี้ไปด้วยนะคะในขณะที่พรรคร่วมอื่นๆค่ะก็อาจจะกระจายกันไปทั้งรัฐมนตรียุติธรรมซึ่งคาดว่าอาจารย์วันเนี่ยอาจจะนั่งตำแหน่งนี้
วันมัวมานอเหรออ๋อฮะ
ใช่ค่ะใช่ส่วนรัฐมนตรีวัฒนธรรมกับการอุดมศึกษาการท่องเที่ยวและกีฬาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้ก็น่าจะเป็นพรรคอื่นๆร่วมด้วย
ครับ
อืม
ก็เลยมองกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นคุณหญิงหน่อยนั่งพม.ไหม หรือว่าจะมาปฏิรูปพระเลยนั่งวัฒนธรรมเลย
โอ
เอ้อเออเออ
มีคนคาดการณ์กันไปแต่ว่าตอนนี้ก็
เออ
ยังตอบอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชม
ครับ
ค่อยๆดูกันไปนะคะอันนี้เป็นเพียงแค่การเปิดโผคร่าวๆเท่านั้นเองค่ะ
อืม เป็นการวิเคราะห์จากหน้าตาของบรรดาพรรคร่วมที่ไปชวนกันจับมือนะฮะแล้วก็ดูว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีคนมีความรู้ความสามารถด้านไหนกันบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลโผครม.ที่เรานำเสนอในช่วง2วันที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเลขาธิการพรรคก้าวไกลออกมาบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุป
อืม ใช่ หืม
ยังไม่มีการสรุปอะไรทั้งสิ้นที่วางตัวกันไว้อะพรรคยังไม่ได้สรุปเลยอันนี้คือเราวิเคราะห์กันแล้วก็สรุปกันไปเองนะครับโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนฮะเลขาธิการก้าวไกลในฐานะผู้ประสานงานจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธนะฮะว่ากำลังมีการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเกรด A ตามที่ปรากฏออกไป โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีข่าวว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโดยคุณชัยธวัฒน์เนี่ยยืนยันยังไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายของพรรคเนี่ยครอบคลุมหลายกระทรวงแล้วก็พยายามจะจัดลำดับความสำคัญดูว่ากระทรวงไหนไม่ทับซ้อนกันซึ่งถ้าไม่ทับซ้อนกับพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องง่ายมากคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่ยังไม่มีการสรุปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูความชัดเจนจากก้าวไกลอีกทีแต่ก็ยอมรับแหละว่าการเจรจาเนี่ยมันยังไม่ลงตัวแล้วก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับก็เลยตอนนี้ยังไม่อยากให้มีการคาดการณ์กันไปก่อนครับ
ชื่อหลุดตั้งครม.มาแล้วมีอย่างคุณวิโรจน์เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็คุณแล้วก็พรรคอีกอันนึง คุณดีอีรัฐมนตรีดีอีเห็นของก้าวไกลเนี่ยมีชื่อมาสองรัฐมนตรีนะครับวันนี้
ผมว่านั่นไอ้นั้นน่าจะเป็นการคาดการณ์กันไปเองของสื่อมวลชนหรือว่าผู้สนับสนุน ครับผมก็เห็นอยู่บ้างในทวิตเตอร์เสนอคนนั้นคนนี้เป็นประธานสภาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายืนยันว่าการพูดคุยกันยังไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นเลยนะครับ คือเรื่องเพราะว่าเราก็ยืนยันว่าตอนนี้เอาวาระมาคุยกันก่อนนะครับพอวาระจบนะครับ MOU จบมันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าจะแบ่งงานทำกันอย่างไรนะครับแล้วก็ ส่วนใครจะมาเป็นนั่งบริหารส่วนไหนเนี่ยผมคิดว่าอีกนานเลยนะครับผมคิดว่าอย่าง เร็วที่สุด ที่จะพูดคุยกันเรื่องนี้ของแต่ละพรรคเนี่ย ก็นู่นแหละครับหลังเลือกตั้งเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จ
เร็วไปจริงเพราะเขาบอกว่าอย่างเร็วที่สุดที่จะเห็นหน้าตาของครม.เนี่ยน่าจะเป็นหลังโหวตเลือกนายกไปแล้วนู่นเนี่ยฮะที่สำคัญก็คือขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งคาดการณ์ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเกรด A เกรด B กันตอนนี้เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อการเจรจาอยากจะให้รอฟังการชี้แจงในวันลงนาม MOU ก็คือวันจันทร์
วันจันทร์นี้
22 พฤษภาคมนะครับเมื่อวาระกับ MOU จบเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าเขาจะแบ่งงานกันยังไงใครจะนั่งบริหารตรงไหนก็คิดว่าอย่างเร็วที่สุดก็คือหลังเลือกนายกรัฐมนตรีอันนี้เร็วแล้วนะ
อาจารย์เขาบอกพี่ต้น
อะไรนะฮะ
อย่าเพิ่งรีบเขาบอกพี่ต้น
คาดการณ์กันมาก็รายงานกันไป
เพราะเผลอไม่ใช่เดี๋ยวแบบพอออกมาปุ๊บเนี่ยก็ตรงตามที่วิเคราะห์กันไว้
เห็นไหม คือถ้าไม่มีมูลนะมันไม่มีทางที่มันจะออกมาเป็นข่าวได้
ใช่ไหม
ครับ
หลายๆครั้งอะคุณผู้ชมข่าวจริงอะมันมักจะมาในรูปแบบข่าวลือ
เป็นแบบนี้จริงๆ
นั่นแหละฮะโดยที่รองศาสตราจารย์เจตโทณวณิกนะครับนักวิชาการด้านกฎหมายอดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรทเนี่ยก็ออกมาแสดงความเห็นกับเรื่องของโผครม.
รัฐบาลของคุณพิธาด้วยที่วางตัวให้คุณวิโรจน์นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยคุณอาจารย์เจตเนี่ยมองว่าคุณวิโรจน์อาจจะมีวุฒิภาวะยังไม่ถึง อันนี้เป็นความเห็นต่างเลยนะ
ฮะ เหรอ
คือบรรดาด้อมส้มของก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเหมาะสมและที่นั่งมหาดไทยแต่อาจารย์เจตนะครับบอกว่าคุณวิโรจน์อาจจะยังมีวุฒิภาวะไม่ถึงเพราะดูจากการอภิปรายในสภาที่มีความเกรี้ยวกราดก็อาจจะทำให้มหาดไทยแตกร้าวไปทั้งกระทรวงได้ฟังความเห็นจากนักวิชาการด้านกฎหมายหน่อยครับ
เกิดคุณวิโรจน์เป็นนั่งมหาดไทยเนี่ยนะครับ ดูท่าทีตลอดมาตั้งแต่คุณวิโรจน์หาเสียงกทม คุณวิโรจน์พูดถึงคนอื่นๆว่าเขาเป็นไอ้หนูไอ้แมลงสาบไอ้ปากไม่ดีอะไรสารพัด แล้วก็คำพูดคำจาความก้าวร้าวการแสดงออกที่ คือ มองดูแล้วก็ไม่รู้ว่าวุฒิภาวะอยู่ระดับไหนเนี่ยมหาดไทยเป็นกระทรวงที่ใหญ่สำคัญ วิธีคิดได้ยินได้ฟังสิ่งที่พูดเนี่ยโอ้โห ผมเป็นห่วงมากมหาดไทยนี่คือคงจะแตกร้าวแล้วก็มีโอกาสพังทลายมากเหมือนกัน
โอ
คือห้ลายคนก็บอกว่าเข้าใจเจตนาดีของอาจารย์เจตนะที่มองที่บุคลิกแล้วก็ character ของอาจารย์วิโรจน์
ค่ะ
ฮะ
แต่บางคนก็ท้วงติงบอกว่าถ้าสมมติเขาได้นั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยจริงเนี่ยมีเหรอเขาจะใช้การพูดการจาเหมือนเดิม
เขาจะไปด่าปลัดไอ้แมลงสาบมีเหรอ
เขาก็ต้องปรับ
เพราะ
เขา
ตัว
ตอนนั้นน่ะ
วุฒิภาวะความฉลาดเขาถึงขนาดนี้
วางตัว
เขาเป็นสสใช่ไหม
อาจารย์
เออ
ฮะแล้วเวลาอภิปรายในสภาเนี่ยมันต้องถึง
ถาม
แซ่บ
พริกถึงขิง
อาจารย์เคยพูดมึงกูไหมล่ะ
เคย
ก็ต้องเคย แล้วอยู่หน้าจอทีวีมึงกูไม่มีหรอกแต่พออยู่กับเพื่อนมันก็เป็นอันนี้ก็สไตล์เขา
ครับ
แล้วนี่แบบโอ้เวลาใช้คำนะโอ้อาจารย์เจ็บแสบจริงๆอ่ะ
แต่เด็กชอบมากนะ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ย
บางคนก็บอกว่าให้รอดูแล้วกันบางทีบทบาทและหน้าที่เนี่ยอาจจะทำให้เห็นมุมอื่นๆของว่าที่สสเหล่านี้
คือประชาชนบอกว่าขอให้เขาได้ลองทำงานก่อน
ครับ
ครับ
แล้วค่อยตัดสินถ้าไม่ดีตอนนั้นก็มาฟันทิ้งกันได้เลยค่ะ
แต่ก่อนจะไปอะไรเขาเรียก step by step อะก่อนจะไปตรงจุดนั้นเอาจุดนี้ให้ผ่านก่อนจุดนี้จุดไหนจุดนี้คือดันคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ก่อนเถอะตอนนี้314
ครับ
314 เสียงสำหรับสสบวกอีก17 สวช่วยบวกที
ไม่พอ
นิดเดียวขาดอีก50-60 คนยังไม่มีทางพอได้เลยฮะเอาดูพรรคร่วมนี่บวกใหม่แล้วนะบวกพรรคใหม่แล้วนะบวกพรรคใหม่แล้วเนี่ยได้314 เสียง
เดี๋ยวนะพรรคใหม่ที่ชาวเน็ตเขาจะไม่เอาอ่ะนะ
แล้วถ้าหลุดไปอีกตัวเลขจะลดไปอีกนะแต่ตอนนี้ยังก่อนเพราะว่าตัวหัวหน้ากับตัวแกนของเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะฮะแต่ก็ต้องบวกพรรคใหม่ไปก่อนแล้วบวกสวอิสระสวที่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองแล้วไม่ฝืนมติของประชาชนอีก17ท่านรวมเรียบร้อยแล้ว331เสียงกึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือ
น้อยลงไปอีก
376 เสียงขาดอีกโขเลยอ่ะ45 เสียงอ่ะถ้าเป็นแบบนั้นเอาล่ะจะทำยังไงอ่ะมีใครบ้างนะตอนนี้17 สวขอตรวจรายชื่ออีกสักทีได้ไหมคือตัวเลขมันจะมาวันละคนคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งเหมือนเก็บหอมรอมริบเก็บเล็กผสมน้อยครบถ้วนเลยท่านสวดีเลกสวคุหยุยสวคุหยุยคือสววัลลภตังคณานุรักษ์สววุฒิพันธ์สวเฉลิมชัยสวนายแพทย์อัมพลสวทรงเดชสวซากีสวพัตราสววันชัยอาจารย์วันชัยยังอยู่ฟากนี้แล้วเห็นไหมสวนายแพทย์เจตสวประมาณสวรณวริศสวประภาศรีสวสถิตนี่อดีตปลัดฮะสถิตลิ่มพงพันธ์สวพิสารสวมนเทียนบุญตันสวนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปแต่ไปไปมามาเท่าไหร่นะ17 เสียงรวม314 เสียงเป็น300เท่าไหร่นะ31 ยังไม่พอและยังไม่พอฟังต่อฮะฟังต่อคืออะไรที่อาจารย์วิษณุบอกปรารถนาสิ่งใดอะไรนะในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ดังใจจง
อืม เออ
ค่อยๆว่ากันไปแต่คือข้างหน้าก็ว่าไปแต่ข้างหลังอาจจะหายอ่ะอีดีข้างหลังจะหายได้ไงก็ได้17ข้างหลัง17 1ใน17คุณหมอเจตศิระธราดลคุณหมอเจตบอกว่าเอาชื่อผมไปบรรจุได้ไง
อื
เดี๋ยวตีมือเลย
ม
อ้าว
ผมไม่เกี่ยวเลยนะผมยังไม่ได้มีการตัดสินใจเลยนี่มามั่วนะถูกผลักไปอยู่ฝั่งที่เลือกคุณพิธาแล้วจะเลือกได้ไงยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์เลยจริงๆส่วนตัวมีเงื่อนไขคือเดี๋ยวรอฟังคุณพิธาดูท่าทีคุณพิธาก่อนหากสมมติยังคงยืนกรานแตะมาตรา112จะแตะในฐานะ MOU หรือจะแตะในฐานะเสียงในสภาอันนี้ไม่มีทางโหวตให้พิธาแน่นอนนะฮะดังนั้นคุณหมอเจตศิระธรานนท์ออกมายืนยันอีกคนว่าอย่าผลักผมไปอยู่ฝากฝั่งหนุนคุณพิธายังนะตอนนี้ยังเท่ากับว่าตัวเลขที่จะหนุนคุณพิธาดูแล้ววังเวงวังเวงเข้าไปทุกขณะจิตแล้วฮะ